สวัสดีครับพบกับเชนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ประกาศแดงๆขึ้นมาแล้วนะครับอ่าน่าจะเป็นการเพิ่มโอกาส มูนเยลลี่นะครับอ่าซึ่งผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าน่าจะมีการเพิ่มโอกาสมูนเยลลี่อีกสักรอบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงเผื่อไม่มานะครับ อ่ะเป็นเพิ่มโอกาสบราวไฟไม่ใช่อันนี้ตู้เก่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วอ่ะตู้เก่านี่นี่นี่ โอเคนะครับอ่าเพิ่มโอกาสมูลมืดมาแล้วนะครับอ่าตามที่บอกไปแล้วนะครับว่า มูลเนี่ยน่าจะเพิ่มโอกาสอีกรอบหนึ่งอันนี้คลิปเมื่อเช้าก็บอกไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าน่าจะเพิ่มโอกาสได้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ คือตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะมีตู้แทรกพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าเดือนหน้าโคโรโบนะครับตาม step เนี่ยจะต้องมีตู้นะครับที่ออกมาเผา ruby ก่อนนะครับ แต่ตู้นี้ผมว่าก็เผาได้อยู่นะ น่าจะเผาทั้งตัวนะครับ แล้วก็ ruby ได้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างจะโกงมากอ่ารีวิวไปเยอะมากนะครับ Hyper Max ก็ล่าสุดที่ ไอ ดี ห้า นะครับ ลองไปดูคลิปกันได้นะครับ คือด้วยความที่ว่าแสงมืดใหม่เดือนนี้นะครับ มันเป็นรอบของแสงมืดใหม่ คือมันเหลือหนึ่งตัวละ โดยปกติในอดีตเนี่ยแสงมืดใหม่รอบมันเนี่ยจะมาสองตัวใช่ไหมต้นเดือนมาตัวหนึ่งกลางเดือนมาตัวหนึ่งนะครับ บางรอบอาจจะมาทีเดียวเลยสองตัวนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมีทีมใหม่ด้วยนะครับ อะไรต่างๆด้วยนะครับ แสงมืดใหม่เนี่ยมันก็เลยเหลือแค่เดือนละตัวหนึ่งแล้วนะ อนาคตอันนี้รอติดตามแล้วกันอาจจะกลับมาเป็นเดือนละสองตัวเหมือนเดิมนะครับ คืออย่างเงี้ยเดือนหน้าเนี่ยธันวาคมเนี่ยมันจะมีแสงมืดธีมคริสต์มาสมานะครับ น่าจะต้องมานะ แล้วก็มกราคมก็อาจจะมีอีกแสงมืดใหม่นะครับในธีมปีใหม่อาฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้มันก็เลยเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเดือนนี้มันไม่ใช่รอบของแสงมืดเก่านะครับ แสงมืดเก่าเนี่ยจะมาอีกทีนึงเนี่ยเป็นมกราคมนะอ่าถ้าเกิดมาเนี่ยก็ถือว่านอกรอบนะครับ ซึ่งก็ไม่มีนะครับ เดือนนี้ก็เลยเหงานะเหงานะครับ ไม่มีด่านพิเศษอะไรเข้ามา ไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่าการอัปเดตระบบเนี่ยมันจะไปเกิดขึ้นกลางเดือนหน้านะครับอ่าเดือนนี้ก็เลยแบบค่อนข้างจะเงียบกริบเลยนะ จริงๆนะ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ เดือนนี้นะ คือทุกอย่างจะไปเท ที่ธันวาคมหมดเลยครับอ่าก็เรียกได้ว่าสิ้นปีก็บันเทิงกันหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่ากลางเดือนหน้านะครับตัวเกมจะมีอัปเดตอะไรนะครับ โอเค เพิ่มโอกาสครับ วันนี้ก็จะเปิดกันสี่ ไอ ดี นะเปิดด้วยตั๋วกาชานะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ เดือนหน้าผมบอกแล้วนะครับว่ามหกรรมเผา ruby นะครับอ่าโคโรโบเรนเจอร์นะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะเก่งแค่ไหนอ่าความสามารถจะโหดไหมนะครับเกียร์โคโรโบจะมีค่าแปลกๆนะครับ หรือว่ามีเกียร์ดีๆหรือเปล่านะครับเซตเกียร์คริสต์มาสนะครับก็อ่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรอดูในวันไลฟ์นะครับว่าเซตเกียร์คริสต์มาสห้าดาวหกดาวเนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับเจ็ดดาวนี่คิดว่าน่าจะมาอยู่แล้วนะ อันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่าไลฟ์นะครับวันอังคารที่ สามสิบอ่ะคลิปเมื่อเช้าอธิบายไปหมดแล้วนะก็เก็บ ruby เอาไว้ก่อนหลักๆนะสำหรับคนที่ยังต้องการทั้ง Ranger และเกียร์นะครับสำหรับตัวมูนเยลลี่เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยทีมพอจะโอเคแล้ว อยากจะได้ตัวมาเสริมความโกงนะครับอ่าหรือช่วยผ่านในส่วนของ stage ยากนะครับ อ่ะ ไอ ดี สองนะครับ ก็ยังเปิดไม่ได้นะผมยังมีสี่ ไอ ดี นะครับที่เปิดไม่ได้เดี๋ยววันนี้จะใช้ตั๋วเปิดตั๋วกาชาเปิดหมดเลยนะครับ โอ้โหมีแค่หกใบเองนะครับ มีหกใบนะครับร้านค้าน่าจะ โอ้แลกได้ไม่ถึงนะ พาสครับอย่าลืมนะครับอ่าพาสนะครับ จะ reset อีกสามวันนะครับ เปิดไปหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไร ไอ ดี สอง รอบเดียว ก็เสี่ยวได้หรือเปล่า อ่ะมาลุ้นกันครับ อ่าอย่าดูถูกนะตั๋วกาชาห้าใบสิบใบสิบห้าใบยี่สิบใบนะครับเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งกันได้เยอะแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับฮึบอืม เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี สี่ มีเท่าไหร่ตั๋วกาชานะครับ ruby ก็เหลือไม่เยอะนะเดือนหน้านะครับก็คงจะเน้นไปเปิดเกียร์นะครับ สิบสามใบ ร้านค้ายังเหลืออยู่ไหมนะครับ อ่ะซื้อเกลี้ยงละ พาร์ท พาร์ทเปิดไปหมดหรือยังอ่ะพาร์ทเปิดไปหมดแล้ว โอเคสิบสามใบเปิดสองรอบ มาลุ้นกันครับถ้าเกิดได้มาก็เหมือนต่อยอดนะอ่าก็จะได้ตั๋วกาชาอีกเพียบเลยนะครับรวมถึงกบดำอัลตร้านะครับ จากการผ่านด่าน stage ยากนั่นเองนะครับ คือแนะนำไปหมดแล้วนะมีตัวชนใกล้นะครับแม็กซ์สักหนึ่งตัวไอแม็กซ์เนี่ยมันยืนไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่ามันก็ปล่อยตัวออกไปขวางทางนะครับตัวก๊อปปี้สองตัวนะครับหรือว่าตัวป่วน summon หนึ่งตัวนะตัว reset นะครับ แล้วก็แน่นอนครับลำนำเย้ายวน โอ้โหขอ ไอ ดี สี่ เย้ายวนมาติด ไอ ดี สี่ หน่อยเถอะ โอ้โหถ้าได้มานี่สุดทางแน่นอนครับ ไอ ดี สี่ ตัวค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะครับ คือตัวเดิมเนี่ยถามว่าผ่านได้ไหม อาจจะต้องติดนะมีติดสักที่หนึ่งนะครับอ่ะสองรอบ ไอ ดี สี่ ไม่ได้เลยนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี หก นะครับ ไอ ดี หก นี่กี่ใบนะครับ ไอ ดี นี้นี่ค่อนข้างสวยจริงๆนะ เออถ้าเกิดมีตัวบินโหดๆมาอีกอ่ะสิบห้าใบพอดีเป๊ะเลยนะครับสามรอบ ได้ปุ๊บก็จบแน่นอนครับ เจ็ดสิบสองด่านยากอ่าส่วนการอัปเดตผมไม่รู้นะครับว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ไม่แน่รอดูนะ กลางเดือนหน้านะครับ อาจจะมีอัปเดตก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะอัปเดตโหมดอื่นๆอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะอัปเดตเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่กลางเดือนหน้านี่มีแน่ๆนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย จะขาวไปถึงไหน ขาวค้างโอ้โห ให้ลุ้นนานไปไหม โอ้วันนี้จะได้สัก ไอ ดี หรือเปล่า ขอเถอะนะเพิ่มสัก ไอ ดี หนึ่งเนี่ย โอ้โหจะได้ไปเคลียร์ด่านต่อเลยนะครับคือ ไอ ดี ที่มีมูนเจลลี่นี่คือสุดเลยนะครับเจ็ดสิบสองด่านผ่านหมดเลยนะครับ โอ้โหขบวนการเจ็ดดาวมาเพียบเลย สักตัวนะแถมหน่อยนะทิ้งทวน ถ้าไม่ได้นะครับก็คงต้องรอนะครับอรอบของแสงมืดเก่านะครับก็ไม่แน่นะมกราอาจจะโผล่มาทันทีนะครับโอ้โหตัวนี้อย่างเก่าเลยนะครับถ้าเกิดใครที่แบบเปิดไม่ได้จริงๆนะครับก็คงต้องทำใจนะแล้วก็ไปรอนู่นเลยนะครับมกราคมนะสองแสงมืดเก่านะครับแสงมืดเก่าก็อาจจะมาคิดว่านะเพราะว่าถ้าตัวมันเก่งจัดๆนะครับมันก็น่าจะมาขายอีกรอบนึงอ่าหรือว่าคนที่เปิดใกล้จะถึงการันตีแล้วมีอยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่ารอบนี้มีการันตีนะครับก็ เปิดไปให้ถึงก็ได้แล้วก็ลุ้นเอานะ <laughs> ซึ่ง Ranger นะครับ มันก็ลุ้นเหนื่อยอะใช้คำว่าลุ้นเหนื่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดได้ตัวของซัลลี่นะครับหรือว่าตัวของบาวเนี่ยมันก็แบบไม่ดีใจเลยนะครับคือมันต้องลุ้นเป็นมูนเยลลี่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายแล้วโอ้โหจะได้สัก ไอ ดี หนึ่งหรือเปล่านะ เออเปิดได้แค่สี่ ไอ ดี นะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับโอเคสิบใบครับ มา ขอเถอะนะ ถ้าได้มานะครับก็ เฮ้ยก็ไม่แน่อยู่กันนะ ไอ ดี นี้ไม่มีตัว reset เลยนะครับแต่ไม่มี reset ก็ได้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะผ่านยากขึ้นนิดนึงอาจจะต้องเล่นหลายรอบนิดนึงมันไม่เหมือนกับทีมที่มีตัวครบตัวชนใกล้หนึ่งตัว reset หนึ่งตัวนะครับก๊อปปี้หนึ่งตัวป่วนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลำนำหนึ่งตัวใช้แค่ห้าตัวนะครับผ่านค่อนข้างจะสบายเลยนะครับ คลิปเมื่อเช้าท้ายคลิปก็ลองเล่นให้ดูนะ คือมูนเยลลี่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ผ่านได้ครับ อ่ะมาก่อนเถอะรอบสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็จบแล้วนะครับเพราะว่าเดือนหน้าผมจะเก็บ ruby เลยนะครับคือหลักๆก็จะเน้นเกียร์คริสต์มาสแต่ลุ้นอยู่เหมือนกันนะห้าดาวหกดาวนะครับมาไหมโอ้โห อ่ะออกแปดดาวสองตัวแต่ก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการนะครับ คำแนะนำเบื้องต้นนะก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นทีมที่ยังต้องการ Ranger ตัวหลักอยู่นะครับยังไงก็ขอให้เป็น collabo Ranger จะดีกว่านะครับแล้วก็ไปลุ้นนะต้องไปลุ้นครับว่า Ranger นะครับจะมีความเก่งในระดับไหนอาจจะมีตัวชนใกล้ไหมนะครับตัว damage โหดแค่ไหนครับตัวป่วนจะมีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไปรอลุ้นกันนะครับคือคนที่ยังต้องการตัวหลักอยู่เนี่ยการปั้น max มันจะไม่ยากเพราะว่ามันใช้กบดำใช่ไหมส่วนมูนเยลลี่นะครับมันต้องใช้กบม่วงนะเพราะว่าเป็นธาตุพิเศษนะครับ ถ้าเป็นทีมเริ่มต้นเลยอาจจะแบ่งเปิดสมมุติว่า ruby มีเยอะมากจริงตั๋วกาชาเยอะมากจริงแบ่งเปิดเพราะว่ามีเอาไว้ก่อนเนี่ยก็ดีนะครับเอออย่าง ไอ ดี แปดนี่ก็เห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ย ไอ ดี สร้างมาแป๊บเดียวเองครับโอ้โหเคลียร์ได้แบบว่าแป๊บเดียวเลยนะอ่าผิดกับ ไอ ดี ของผมที่สร้างออกมาก่อนเนี่ยปรากฏว่า พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ต้องติดเอาไว้ก่อนคาไว้ก่อนอ่ะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีๆคือบางคนเนี่ยทีมเขาพร้อมแล้วนะครับเขาอาจจะไม่อยากลุ้น collabo รอบหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือว่าเก่งไม่เก่งนะครับเขาอาจจะแบบว่าต้องการมูนเยลลี่แล้วนาทีนี้แบบเนี้ยเขาก็อาจจะเปิดกันนะครับอาจจะเกิดเป็น ไอ ดี ที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็แนะนำว่ารอ collabo Ranger ดีกว่านะครับแล้วก็หลักๆก็คือเซตเกียร์คริสต์มาสนะครับ คืออย่าง ไอ ดี เจ็ดของผมเนี่ย อ่าสมมุติว่าเปิดได้เซตเกียร์คริสต์มาสมาเนี่ยเฮ้ยผมว่าทีมหน้าทีมเปลี่ยนเยอะเลยนะครับอันฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี เจ็ดโอ้โหแต่ ruby มีแค่นี้เดี๋ยวจะพยายามนะครับเก็บ ruby นะครับก็ยังเหลือ พี วี พี อยู่นะอ่าสัปดาห์หน้าไม่ใช่ดิวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วนะครับเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นเสาร์สุดท้ายนะครับของเดือนนี้แล้วนะที่จะเก็บ ruby ฟรีจาก พี วี พี นะครับเดี๋ยวผมคงจะฟาร์มพวกอ่า Ranger ตัวย่อยนะครับอ่าไม่รู้ว่าจะได้ถึงสี่ร้อยไหมนะก็จะพยายามเก็บให้ได้ครับอาส่วนเซตเกียร์คริสต์มาสห้าดาวหกดาวมีคนถามว่าถ้ามาจะมาเมื่อไหร่ลองไปดูของปีที่แล้วก็ได้นะครับว่าช่วงเวลาที่มันมาเนี่ยจะมาเมื่อไหร่คือจะไม่ได้มาตั้งแต่เริ่มนะครับอ่าเพราะว่าอ่าคริสต์มาสเนี่ย น่าจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเบื้องต้นอาจจะเป็นกลางเดือนอ่าอาจจะเป็นกลางเดือนนะครับซึ่งมันจะไม่ได้มาตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามันเป็นเดือน collabo อ่าเดือน collabo ก็จะเป็นอ่าตัว Ranger ครับแล้วก็เกียร์ครับฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยววันอังคารเปิดเซิร์ฟมาไปดูคลิปเปิดกาชาก่อนว่า Ranger น่ารีบเปิดแค่ไหนสำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะและแบบอยากจะได้เกียร์คริสต์มาสซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่นะอ่าคนที่แบบพอจะมีทีมดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกียร์นี่คือยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเน้นกันที่เกียร์คริสต์มาสเป็นหลักอ่ะอย่าง ไอ ดี เจ็ด เนี่ย ก็ถ้าได้คริสต์มาสมาเนี่ยอ่าอย่างน้อยเกียร์อาวุธนะครับเน้นไปเลยนะครับว่าเกียร์อาวุธกับในส่วนของตกแต่งอ่าเกียร์อาวุธก็คืออ่าไม้คาถาคริสต์มาสนั่นเองผมยังไม่มีเลยนะเพราะว่า ไอ ดี นี้มาสร้างมาไม่ทันนะครับ อ่ากระดิ่งนะครับ คือช่องกลางเนี่ยใช้รองเท้าก็ได้ไงรองเท้าคู่กระดิ่งก็เป็น combo รถแรกที่ค่อนข้างจะโหดแล้วนะครับอาฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะเนี่ยดูตัวอย่างครับอย่าง ไอ ดี เจ็ด เนี่ยสร้างก่อน ไอ ดี แปด นะครับก็ยังติดติดขัดขัดอยู่เลยนะครับ อ่ากบก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ากบนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงกบม่วงน่าจะมีประมาณสัก สิบตัวได้มั้งอ่ะมีเก้าตัวนะครับกบม่วงนะครับมีเก้าตัวนะครับกบดำนะครับ อ่าสามสิบสองตัวอ่ะเดี๋ยวหาเพิ่มอีกแปดตัวนะครับแล้วก็ลุ้นกันว่าเดือนหน้านะคือเดือนหน้าตั๋วมันใช้ไปแล้วว่าอย่างเนี้ย ไอ ดี เจ็ดสมมติว่าน้องๆอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยมันต้องตัดสินใจเลือกแล้วนะ อ่าอย่างของ ไอ ดี เจ็ดเนี่ย ผมก็อาจจะเอาตั๋ว อ่าที่เดือนหน้าตัวเกมแจกมานะครับเพราะว่าเดือน collabo นะครับก็มีกิจกรรม collabo นะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอ่า stage วิ่งนะครับผมจะเอาตั๋วเนี่ยไปเปิด Ranger นะครับแล้วก็ ruby ไปเปิดเกียร์ซึ่งก็ขอเน้นไปที่เซตเกียร์คริสต์มาส อ่า ruby ก็จะเก็บเอาไว้นะเอาให้ได้สักสี่ร้อย หกร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ไอ ดี เจ็ดนะครับจะเติบโตได้ไหมโอ้โหเทียบกับ ไอ ดี แปดที่แบบคนละเรื่องกันเลยนะอ่ะก็วางแผนกันให้ดีๆนะกันนะครับก็ขอให้โชคดีนะใครเปิดขอให้ได้ครับอ่ะอยากให้ได้กันครับอยากให้ได้ Ranger ตัวดีๆนะครับอยากให้เคลียร์ stage หลักระดับยากนะครับสุดทางกันไปง่ายๆครับเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะใครได้อะไรก็ มาขิงกันได้นะครับส่วนคลิปเมื่อเช้าไปดูกันนะอ่ะก็มีเรื่องของกิจกรรมอ่ากิจกรรมใหญ่นะครับอ่าเรื่องของคนที่ login เข้าเกมต่อเนื่องเกือบห้าปีนะครับอ่าลองไปดูคลิปนะครับดูคลิปให้จบนะเพราะว่ามีเรื่องของ collabo ด้วยนะครับอยากจะเห็นคำทายนะอ่าคำทายนะครับเอามาสักเรื่องหนึ่งนะครับว่าอ่าคิดว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับอ่าผมจะได้คำนวณเรื่องของคำใบ้เบาะแสเพิ่มเติมได้ครับซึ่งก็จะเหลือแค่คลิปสุดท้ายแล้วนะอ่ะส่วนซีรีส์ที่เพื่อนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซีรีส์ที่เพื่อนที่ ไอ ดี แปดเนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์ อ่าจะทำกี่โมงรอติดตามดูด้วยกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ